สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบชวนทำคอฟฟี่เค้กสูตรคีโต ก็คือเค้กกาแฟนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบจะมีตัวเค้กค่ะ ตัวนมข้นหวานรสกาแฟ ตัววิปครีมรสกาแฟ และถั่วต่างๆค่ะ อาจจะดูมีส่วนประกอบหลายอย่างนะคะ แต่ว่าขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะ เรามาดูกันค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ เป็นไข่ไก่เบอร์ศูนย์สองฟองนะคะ อันนี้เราแยกไข่ขาวไข่แดงไว้แล้วนะคะ ต่อไปเป็นตัวนี้น้ำตาลอิริทริทอล สามสิบ กรัมค่ะ cream of tartar เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ฝั่งนี้จะไว้ใช้ด้วยกันนะคะ ส่วนฝั่งไข่แดงนะคะ จะมีแป้งอัลมอนด์ หกสิบห้ากรัม ผงกาแฟเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา ผงฟูเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ตัวนี้เป็นนมคีเฟอร์นะคะ สามสิบ กรัม ถ้าเพื่อนๆไม่มีนมคีเฟอร์ใช้เป็นโยเกิร์ตก็ได้ค่ะ หรือถ้าโยเกิร์ตโยเกิร์ตไม่มีนะคะ ก็ใช้เป็น นมแอลมอนด์หรือว่าเป็นพิชาติโอก็ได้นะคะ ตัวนี้น้ำมันมะกอก ยี่สิบห้า กรัม ส่วนใหญ่แล้วป้าเจี๊ยบจะใช้น้ำใช้ตาชั่งชั่งทั้งหมดนะคะ หน่วย ของแห้งหรือว่าของเหลวก็จะเป็นกรัมทั้งหมดนะคะ อย่างแรกนะคะ เรามาตีส่วนผสมของไข่ขาวกันก่อนนะคะ เอ่อ ก่อนตีนะคะ ไปเปิดเตาอบไว้เลยนะคะ ตอนนี้ป้าเจี๊ยบเปิดไว้แล้วนะ ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ไฟบนล่างนะคะ มาเริ่มตีกันค่ะ ได้เป็นฟองเล็กๆเป็นแบบโฟมแล้วนะคะ ใส่ cream of tartar ลงไปค่ะ จากนั้นเราทยอยใส่อิริทริทอลลงไปค่ะ เราจะตีไปเรื่อยๆนะคะ จนเราได้เนื้อเนียนนะคะ แล้วใช้ speed ต่ำนะคะ ตัดฟองอากาศ จะได้เป็นเนื้อเนียนแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเรา พักตัวนี้ไว้นะคะ แล้วเรามาผสมส่วนผสมของไข่แดงกันค่ะ ตัวนี้น้ำร้อนนะคะ เพราะว่าเวลา คนผสมกันมันจะได้ง่ายกว่าตอนที่มันเป็นเม็ดๆลงไปนะคะ ค่ะ ถ้าเราอยากได้กลิ่นกาแฟมากกว่านี้นะคะ เราสามารถเติมกลิ่นกาแฟลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ของแห้งค่ะ คนผสมเข้ากันก่อนนะคะ อุ๊ย <laughs> หก เสร็จแล้วเทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผสมส่วนผสมของไข่ขาวที่เราตีไว้นะคะ เข้ากันดีแล้วตักใส่พิมพ์ค่ะ ค่ะวันนี้ป้าเจี๊ยบจะใช้พิมพ์แบบนี้นะคะ เป็นฟอยล์แบบนี้ ตักแบ่งใส่พิมพ์เลยค่ะ ได้สี่อันนะคะ ไปเข้าอบกันค่ะ ใช้ไฟอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาไฟบนล่างนะคะ ไปอบกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เค้กเราก็อบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักให้เค้กเย็นตัวนะคะ ระหว่างนี้เราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ วิปปิ้งครีมค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เนยจืด สิบ กรัม น้ำตาลหล่อฮ่องกล้วย ยี่สิบ กรัม ผงกาแฟเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ตอนแรกเราก็เอาน้ำตาลนะคะ ใส่ไปในนี้เลย ผงกาแฟด้วย คนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วไปตั้งไฟให้ร้อนนะคะ แบบนี้นะคะ ตั้งไฟให้ร้อนให้พอเดือดนะคะ ให้ตัวผงกาแฟเราละลายทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วใส่เนยค่ะ และนำไปตั้งไฟอีกทีนึงนะคะ ให้เดือด ค่ะตัว ตัว นมข้นหวานรสกาแฟแล้วนะคะ มันพอเย็นตัวแล้วก็จะได้เป็นครีม ข้นๆอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ออกเหนียวหน่อยนะคะ ใส่เซนทันกัม ไปนิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะเป็นซอสเหนียวๆขึ้นแล้วนะคะ พักจนเย็นแล้วตักใส่ถุงไว้ค่ะ ต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมกันนะคะ ตัวนี้วิปปิ้งครีมค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลหล่อฮ่องกล้วยค่ะ ยี่สิบ กรัม กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา ตัวนี้เป็นผงกาแฟนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และน้ำอุ่นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ละลายไว้รอเลยนะคะ ตัวกาแฟนะคะ ป้าเจี๊ยบใช้เป็นอันนี้นะคะ มาเริ่มตีกันเลยค่ะ ทยอยใส่น้ำตาลค่ะ พอวิปครีมเรานะคะ เริ่ม ได้ที่นะคะ ก็ใส่กลิ่นลงไปค่ะ และน้ำกาแฟที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราแช่เย็นรอไว้เลยนะคะ ส่วนผสมต่างๆเราก็เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ เรามาประกอบเค้กกันค่ะ ตัวถั่วนะคะ ป้าใช้เม็ดอัลมอนด์นะคะ และเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบสุกแล้วเรียบร้อยนะคะ นำมาเรียงไว้บนหน้าเค้กเราเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ราดด้วยนมข้นหวานรสกาแฟนะคะ หรือซอสรสกาแฟนะคะ และบีบวิปครีมรสกาแฟลงไปข้างๆนะคะ จากนั้นเราก็ราดด้วยนมข้นหวานรสกาแฟอีกทีนึงนะคะ จะได้หน้าฉ่ำๆเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ คอฟฟี่เค้กสูตรคีโต ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องป้าเจี๊ยบชวนทำด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ